มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าคุณเที่ยง เจ้าอาวาสวัดระฆัง พระเกจิดังมรณภาพแล้ว พระธรรมธีระราชมหามุนีหรือว่าเจ้าคุณเที่ยง เจ้าอาวาสวัดระฆัง พระเกจิชื่อดังมรณภาพลง ด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดสิริอายุ แปดสิบห้า ปี หกสิบสาม พรรษา วันจันทร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเก้านาที ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกา วันที่ แปด มีนาคม พระธรรมธีระราชมหามุนี หรือเจ้าคุณเที่ยง เจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบเอ็ด ได้มรณภาพลงอย่างสงบด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดที่โรงพยาบาลธนบุรี สอง สิริอายุ แปดสิบห้า ปี หกสิบสาม พรรษา พระธรรมธีระราชมหามุนีมีนามเดิมว่าเที่ยงชูกระโทก เกิดเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ที่บ้านดอนชมพู ตำบลบิง อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา โยมบิดามารดาชื่อว่านายโปยและนางศรีชูกระโทก มาบวชเป็นสามเณรที่วัดสมอราย ตำบลหนองกระบก อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพระครูพรหมวิหารีเป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นเจ้าอาวาสวัดสมอรายได้ส่งไปฝากเรียนที่วัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพ เพื่อศึกษาพระปริยัติธรรม และได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่วัดบ้านดอนชมพู ตำบลบิง อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพระครูพินิจจยติกรรม วัดใหม่สุนทร อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เป็นพระอุปัชฌาย์ จำพรรษาอยู่สองปีก็กลับมาที่วัดระฆังเพื่อศึกษาบาลี จนสามารถสอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค และได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆัง พระธรรมธีระราชมหามุนีหรือว่าเจ้าคุณเที่ยง ท่านมีความสามารถในการเขียนกวีธรรมสาธก หรือกลอนธรรมะจำนวนมาก นอกจากเป็นพระนักปกครองแล้ว ยังเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดระฆัง มักได้รับนิมนต์ให้ร่วมพิธีพุทธาภิเษกและอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลชื่อดังอยู่เป็นประจำ ส่วนวัตถุมงคลที่สร้างชื่อให้กับเจ้าคุณเที่ยงก็คือ พระสมเด็จเนื้อดินและปิดตาเนื้อดิน สร้างจากเนื้อดินหุ่นหรือว่าดินไทย ที่เหลือจากพิธีการสร้างหล่อรูปเหมือนสมเด็จโต จึงนำดินนั้นมาสร้างเป็นพระเครื่องเนื้อดินที่มีลักษณะสีดำเกรียมเมื่อปี สองพันห้าร้อย ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ